พอเราแต่งภาพเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าที่โปรแกรม PhotoScape นะคะทุกคน พอเราเข้ามานะคะในโปรแกรม PhotoScape เสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมนี้ก็จะมีเมนูแก้ไขภาพนะคะ แก้ไขภาพเป็นกลุ่มจัดหน้านะคะ รวมภาพ ภาพเคลื่อนไหวพิมพ์ แบ่งภาพนะคะ แล้วก็ภาพถ่ายภาพแบ่งหน้าจอนะคะ การเลือกสี การแปลงไฟล์นะคะ การเปลี่ยนชื่อไฟล์นะคะ แล้วก็ Paper Pen เนาะ ก็คือจะเป็นเมนูที่ตกแต่งรูปภาพค่ะทุกคน แต่วันนี้เราจะมาทำภาพสไลด์นะคะ เราจะมาที่เมนูนี้ค่ะ ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลย พอเรามานะคะ ตรงเมนูภาพเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ด้านข้างจะมีภาพที่เราตกแต่งไว้แล้วนะคะ ให้เรานะคะกดเมาส์ด้านซ้ายนะคะ กดแช่ไว้แล้วก็กดเมาส์ลากเลยนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็ดึงภาพนะคะ มาไว้ตรงพื้นที่ตรงนี้ ภาพก็จะมานะคะ เราก็จะมาแต่งเอฟเฟกต์นะคะ ทุกคน ก็จะมีนะคะ การแก้ไขเวลาตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกแก้ไขเวลาได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเสร็จแล้วก็คลิกตกลงค่ะ หลังจากนั้นเราก็แก้ไขเอฟเฟกต์นะคะ แก้ไขเอฟเฟกต์ได้เลยนะคะ ก็จะมีนะคะ แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ แบบเลื่อนขึ้นเพื่อแสดงภาพเลื่อนลง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนาะ ซ้ายขวา เป็นพื้นนะคะ แล้วก็สีดำสีขาว อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นสีดำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขนาดภาพก็จะเป็น 400คูณ400 เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราแต่งใน Photoshop นะคะ เป็นขนาดภาพเท่านี้นะคะ แล้วก็อัตรานะคะ การย่อขยายของภาพนะคะ เราเลือกให้เต็มจอเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นภาพนิ่งนะคะ เป็นภาพนิ่งที่เรามาทำสไลด์แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะขึ้นบนเว็บไซต์นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกบันทึกนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์นะคะ ไฟล์ที่ได้จะเป็นไฟล์ GIF นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เลือกนะคะ ที่อยู่ที่จะให้ไฟล์อยู่นะคะ เลือกตรง Desktop ก็ได้นะคะ แล้วก็คลิก Save นะคะ แล้วก็คลิก Yes นะคะ พอเราทำภาพสไลด์เสร็จแล้วนะคะ บันทึกเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้ โอเคนะคะ หลังจากเราเซฟภาพออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างที่เราทำภาพนิ่งนะคะ ให้เป็นภาพสไลด์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเป็นคลิกเข้าไปนะคะ ในไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นภาพสไลด์นะคะ ที่เราทำจากภาพนิ่งนะคะ ภาพน้องก็จะสลับไปเรื่อยไปเรื่อยนะคะ เสร็จขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเอาไปขึ้นเว็บไซต์นะคะ ทุกคน อันนี้เราสามารถที่จะปรับขยายนะคะ ตัวภาพนะคะ ให้เต็มจอให้เราดูได้นะคะ ตรงนี้นะคะว่าเราจะสามารถดูภาพขยาย เวลาที่ภาพสไลด์แบบนี้นะคะ ทุกคน สวยงามค่ะ ตัวนี้จะใช้จากโปรแกรม PhotoScape นะคะ เป็นโปรแกรมตกแต่งรูปภาพนะคะ เพื่อที่เราจะเอาภาพสไลด์ตัวนี้ไปขึ้นเว็บไซต์นะคะทุกคน ท่านใดนะคะสนใจในตัวเว็บไซต์นะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ Joomla เนาะ Tcat กล้องวงจรปิดค่ะ ทักแชทได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการ support นะคะ เอาไว้ EP หน้าเนาะจะมาแชร์แบ่งปันในส่วนของงานเว็บไซต์ต่อนะคะทุกคน บ๊ายบาย